สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องเราจะขอนำเสนอวิธีการทดลองการหาสาเหตุแป้งขนมถังทองเป็นหลังเต่าก้นด่างมาเริ่มทดสอบกันเลยครับ 1. เริ่มจากนำแป้งหมักเทใส่กระบวยผสมครับนำน้ำเชื่อมเทใส่ลงไปผงฟูโซดาเทใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นเราจะผสมแป้งหมัก เราจะคนทั้ง3ส่วนนี้ให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าสัดส่วนนั้นจะเข้ากันพอดีนะครับ เราหยอดชิ้นที่1ลงไปเลยครับ เมื่อหยอดชิ้นที่1ลงไปนะครับ เราจะทำการตัดภาพให้ไวขึ้นโดยการให้เห็นตอนสุกเลยนะครับชิ้นที่1ผ่านไปต่อไปครับชิ้นที่2เราก็หยอดเลยครับ หยอดแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาแคะออกมาดูเลยครับชิ้นที่2แป้งก็ฟูขาวอยู่นะครับ แต่ลักษณะหลังก็ยังลายอยู่ครับ ชิ้นที่3เปิดแป้งออกมาเราก็จะเห็นแป้งก็ยิ่งขาวขึ้นเรื่อยๆชิ้นที่4ปิดฝาไว้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาครับ ชิ้นที่4แป้งเริ่มไม่ขึ้นฟูแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะขาวชิ้นที่5ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแป้งจะยิ่งขาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับ จากการทดลองหาสาเหตุแป้งขนมถังทองมีก้นลายเป็นหลังเต่านะครับ จากการสังเกตเราจะเห็นว่า ชิ้นที่1นั้น ก็เป็นลายไหม้นะครับถึงแม้เราเบาไฟลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หายนะครับเห็นไหมครับชิ้นที่2ที่3ก็เริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นนะครับ จนชิ้นสุดท้ายนะชิ้นที่5แป้งแทบจะไม่แตะกระทะเลยนะครับจะเห็นว่าแป้งขาวไปเลยนะครับ อย่างนี้แสดงให้เห็นว่า ลักษณะแป้งแบบนี้นะครับเป็นแป้งที่มีลายเป็นหลังเต่านะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากแป้งหัวเชื้อนะครับ มีส่วนผสมมากเกินไป นะครับ หมายความว่าเราใส่หัวเชื้อมากเกินไปนะครับ ในการผสมแป้งหมักนะครับ 2 ก็คือแป้งมีอายุแก่มากเกินไปนะครับ 3 ก็คือเราหมักนานเกินเวลาที่กำหนดนะครับ จึงทำให้แป้งเป็นแบบนี้นะครับ ในการแก้ไขแป้งที่เป็นลายหลังเต่าแบบนี้นะครับ เรามีวิธีแก้ไขอยู่ รสชาตินะครับอาจจะ ติดเปรี้ยวนิดๆนะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะเปรี้ยวไปเลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นการหมักแป้งที่เกินเวลา นะครับ แล้วก็เราใช้ส่วนผสมของแป้งหัวเชื้อนั้นมากเกินไปในการหมักแป้ง และเราก็ไม่รู้ว่าแป้งของเรานั้นมีอายุ เท่าไหร่นะครับในการหมักนะครับ จึงทำให้แป้ง ที่ผสมหมักทำขายนั้นลายเป็นหลังเต่าแบบนี้นะครับ แบบนี้เราก็ขายไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเก็บของกลับบ้านนะครับ แต่เรามีวิธีในการแก้ไขนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เราจะทำแป้งสำหรับการแก้ไขแป้งลายหลังเต่าแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูกันนะครับ ว่าจะทำแบบไหนแล้วพอที่จะแก้ไขได้หรือไม่นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ